บัณฑิตทั้งปวงเป็นผู้ได้รับการฝึกอบรมมาทั้งในด้านวิชาการและความคิดจิตใจ จัดได้ว่าเป็นผู้มีความรู้ความคิดอันเจริญเต็มที่ ทุกคนจึงควรจะรู้แจ้งชัดถึงจุดหมาย หน้าที่ และความรับผิดชอบของตน ที่จะต้องใช้วิชาความรู้และสติปัญญาที่มีอยู่ ให้เป็นประโยชน์แก่สังคมและบ้านเมือง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน ครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดเพชรบูรณ์ ของนางสาวพัฒนันแหยมแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ข้อมูลครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ นางสาวพัฒนันแหยมแก้ว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี ภูมิลำเนา อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาสังคมศึกษา จากสถาบันราชภัฏเพชรบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนยุงทองพิทยาคม จังหวัดอุดรธานี สำนักงานสามัญศึกษา จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รองผู้อำนวยการ โรงเรียนบริบาลภูมิเขต จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังอ่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรวมทรัพย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ รวมระยะเวลารับราชการถึงปัจจุบัน สิบเก้า ปี ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์ ลักษณะการสอนและการจัดการเรียนรู้ของครู สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนรู้ และคุณภาพชีวิตของลูกศิษย์ให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยปฏิบัติต่อลูกศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอ ตลอดชีวิตความเป็นครู ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ ได้มุ่งมั่นพัฒนาตนเอง ทั้งการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม การเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา และการศึกษาดูงาน เพื่อนำความรู้มาปรับปรุงพัฒนาตนเอง ให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ และมีผลงานเด่นเป็นที่ประจักษ์ ในขณะที่ดำรงตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนยุงทองพิทยาคม จังหวัดอุดรธานี ได้รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในขณะที่ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบริบาลภูมิเขต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ ผู้ได้รับการเสนอชื่อ ได้ทำหน้าที่ทางด้านการบริหารสถานศึกษา และปฏิบัติการสอนในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนสัปดาห์ละหกชั่วโมง ในขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังอ่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ได้ทำการสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมแนะแนว และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี จำนวน หก ชั่วโมง ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรวมทรัพย์ได้ทำการสอนในรายวิชาพุทธศาสนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน หก ชั่วโมง และในขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม ผู้ได้รับการเสนอชื่อ ได้ทำการสอนในรายวิชาเพิ่มเติม วิชาการป้องกันการทุจริต และรายวิชาหน้าที่พลเมืองระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวน สิบสอง ชั่วโมง ทุกปีภาคเรียน และทุกปีการศึกษา เพื่อส่งเสริมให้สร้างจิตสำนึก และค่านิยมให้แก่นักเรียนทุกคนในสถานศึกษาโดยมีทัศนคติ วิสัยทัศน์ในการร่วมกันแก้ไข และรับผิดชอบต่อปัญหาการทุจริต และประพฤติมิชอบ รวมทั้งการรณรงค์ เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ ให้ทุกคนมีวินัย เคารพกฎหมาย กฎและระเบียบ ที่จะเป็นกลไกในการแก้ไขปัญหา การพัฒนา ตลอดจนเป็นการวางรากฐาน ในการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตในภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังทำหน้าที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงามให้แก่นักเรียน อันจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตของประเทศชาติผลการสอนและการจัดการเรียนรู้ทำให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จทั้งในด้านการเรียน ด้านอาชีพ หรือการดำเนินชีวิต ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ ได้ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ ตลอดจนมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยให้ความสำคัญด้านการพัฒนา การสร้างมาตรฐานด้านวิชาการ การส่งเสริมบรรยากาศทางวิชาการของสถานศึกษา เอาใจใส่ในการส่งเสริมสภาพการเรียนรู้ ได้แก่การจัดสื่อ วัสดุอุปกรณ์อย่างเพียงพอ การจัดแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาอย่างหลากหลาย เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ บริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา รวมทั้งความเป็นผู้นำทางวิชาการในด้านการพัฒนาและเสริมสร้างมาตรฐานด้านวิชาการ ทำให้นักเรียนมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของสังคม นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ให้เป็นไปตามแผนพัฒนาการศึกษาแห่งชาติฉบับที่สิบ ที่มีเจตนารมณ์ มุ่งพัฒนาชีวิตให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข หรือกล่าวอีกอย่างคือ บุคคลที่มีความเก่ง ดี มีสุข โดยทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขยัน อดทนมุ่งมั่น และมีความรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาการสอน ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และส่งผลให้นักเรียนประสบความสำเร็จในด้านการเรียน มีจิตวิญญาณความเป็นครู รักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีความรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ลูกศิษย์โดยเสมอมา อบรม ฝึกฝน เสริมความรู้ ทักษะ และนิสัยที่ดีงามแก่ลูกศิษย์อย่างเต็มความสามารถ เน้นผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับลูกศิษย์อย่างถ้วนหน้า ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ มีความรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์โดยเสมอมา มีการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ ให้บริการด้วยความจริงใจและความเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ มีพฤติกรรมที่ดีงาม ทั้งกาย วาจา ใจ ประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์และเพื่อนครู ได้รับการยกย่องจากลูกศิษย์และผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น ผู้บังคับบัญชาในอดีตและปัจจุบัน เพื่อนครู ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ มีพฤติกรรมที่ดีงาม ทั้งกาย วาจา ใจ ประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์และเพื่อนครู ได้รับการยกย่องจากลูกศิษย์และผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยได้ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับวิชาชีพ ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพโดยตลอด เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป พัฒนาตนเองทั้งในด้านวิชาชีพ ด้านบุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอ ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ ที่มีคุณูปการต่อการศึกษา ปฏิบัติการสอน หรือจัดการเรียนรู้ ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท เสียสละ ไม่ย่อท้อต่อข้อจำกัด และความยากลำบาก ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ ปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอน ตั้งแต่เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก ที่โรงเรียนยุงทองพิทยาคม จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการครู ทำหน้าที่การจัดการเรียนการสอน ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอน ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท เสียสละ ไม่ย่อท้อต่อข้อจำกัด และความยากลำบากของงาน มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท ทั้งแรงกาย ใจ เสียสละอุทิศเวลาให้กับการปฏิบัติหน้าที่ราชการ อีกทั้งเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการ เต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพ อย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน จนทำให้งานด้านการจัดการเรียนการสอน ประสบความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับ และมีผลงานปรากฏชัดเจน และนำไปเป็นต้นแบบการพัฒนาผู้อื่น ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี โดยครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ ได้ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพ และตำแหน่งหน้าที่ จนได้รับการยกย่องชมเชย จากเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา และหน่วยงานต้นสังกัด และมีส่วนร่วมเสริมสร้างพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ให้การช่วยเหลือหรือให้ความร่วมมือ แก่ส่วนรวมอย่างทุ่มเทและเสียสละ จนทำให้ลูกศิษย์ในหลายๆรุ่น ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา หน้าที่การงาน และการประกอบอาชีพ ศึกษาค้นคว้า พัฒนาการสอน หรือการจัดการเรียนรู้ในส่วนที่รับผิดชอบ และนำไปปฏิบัติได้จริง ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ พัฒนาการจัดการเรียนการสอน หรือจัดการเรียนรู้ในส่วนที่รับผิดชอบ ในฐานะครูผู้สอน และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา และนำผลการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ เทคนิค วิธีการใหม่ๆ นำไปใช้ในการปฏิบัติงาน ด้านการพัฒนาการเรียนการสอน และการจัดการเรียนรู้ได้จริง โดยมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในระดับจังหวัด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีส่วนร่วมในการพัฒนา เสริมสร้างภาวะผู้นำทางวิชาการแก่ผู้อื่น เป็นผู้นำในการเสริมสร้าง ปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม มีผลงานเป็นที่ปรากฏจนสำเร็จ และได้รับการยกย่องชมเชย และเป็นตัวอย่างได้ มีความแตกฉานทั้งในเนื้อหาความรู้ องค์ความรู้ นวัตกรรม หรือผลงานที่มีคุณภาพ สามารถนำไปเผยแพร่ในระดับประเทศ หรือระดับนานาชาติ ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ จนสำเร็จและเป็นตัวอย่างได้ โดยมีนวัตกรรมด้านการบริหารสถานศึกษา ที่มีคุณภาพได้แก่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคมโดยการนำรูปแบบ เอส พี เอ็ม สี่จุดศูนย์ สู่การปฏิบัติโดยใช้งูเหลือมโมเดลจนมีผลงานเป็นที่ยอมรับมีผลงานเป็นแบบอย่างได้รับการยอมรับและนำไปขยายผลอย่างกว้างขวางผลที่เกิดขึ้นสามารถนำไปเป็นแบบอย่างแก่เพื่อนครูและนำไปปฏิบัติได้จริงครูผู้ได้รับการเสนอชื่อศึกษาวางแผนพัฒนาการศึกษามีแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับและครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษามีการประเมินความต้องการของผู้เกี่ยวข้องหรือมีกระบวนการจัดทำถูกต้องผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนทุกขั้นตอนแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์และผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมีการดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษาโดยมีการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้องมีคำสั่งมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบมีการดำเนินงานตามโครงการหรือกิจกรรมที่กำหนดไว้ครบถ้วนและมีการนิเทศติดตามมีบันทึกหรือรายงานผลการนิเทศมีการมอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจโดยใช้ข้อมูลพื้นฐานของบุคลากรและบริบทของสถานศึกษามีการจัดสรรทรัพยากรสนับสนุนการดำเนินงานตามภารกิจและจัดให้มีระบบควบคุมภายในสถานศึกษาจากการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาทำให้ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อมีผลงานที่เป็นแบบอย่างได้รับการยอมรับและนำไปขยายผลอย่างกว้างขวางผลงานที่เกิดขึ้นสามารถนำไปเป็นแบบอย่างแก่เพื่อนครูและนำไปปฏิบัติได้จริงรางวัลของครูผู้ได้รับการเสนอชื่อรางวัลเสมาปปส ผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากกระทรวงศึกษาธิการรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงศึกษาธิการรางวัล เอ็ม โอ อี Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลงานระดับดีเด่นประเภทบุคคลสาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการรางวัลเสมาปวส ประเภทผลงานระดับเพชรโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จากกระทรวงศึกษาธิการรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับทองปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ โครงการก้าแผ่นดิน ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยแผนแม่บท ส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่หนึ่ง พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา โครงการก้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ลงนามโดยนายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเกียรติบัตร ได้ให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ ตำบลศรีมงคล โดยสนับสนุนอาคารสถานที่ของโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม เป็นศูนย์พักคอย และโรงพยาบาลสนาม เพื่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของตำบลศรีมงคล รางวัลเพชรมัธยม บุคลากรการศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาแห่งประเทศไทย มอบรางวัลโดย ดอกเตอร์อัมพรพินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่าน ที่ให้เกียรติร่วมเป็นกรรมการการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ